อัง อังไงฟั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 งน้องยักษ์จงนั่งฟังคำใคร
อุ้ยน้องไม่ฟังน้องไม่ฟังอะไรทางนั้น
มันเป็นเรื่องสำคัญไม่ฟังคงไม่ได้
เรื่องไกลตัวของพวกเราคือเรื่องไฟฟ้า
เป็นปัจจัยที่ห้าชีวิตเราสดใส
ว่าหน่วยงานกกพจึงให้ความสำคัญ
ร่วมกันผลักร่วมกันดันร่วมทั่วไทย
ทำผู้ผลิตพวกเราผู้ใช้ไฟฟ้าให้มีส่วนร่วมพร้อมหน้าห้า step ไง
เรื่องนี้ฉันก็รู้
เรื่องนี้ฉันก็พร้อม
ห้าหกเจ็ดแปดจ้าจ้าจ้า
เออ
อันนั้นมันลีลา
เอาพวกเราพวกเราจงตั้งใจตั้งใจ
หนึ่งคือให้ความรู้อย่างท่องแท้
ทั้งไฟฟ้าผันแปรและค่า เอฟ ที ไง
บอกสาเหตุการขึ้นลงตามนาวิถี
ให้เป็นธรรมความคิดที่ดีต่อผู้ใช้ไฟ
สองรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนมีส่วนร่วมทุกๆคนช่วยแก้ไขทั้งระเบียบประกาศทุกเรื่องนี้เขารับฟังเข้าใจดีพร้อมปรับใช้เรื่องกำหนดค่าไฟรับฟังปรับค่า เอฟ ที ทุกสี่เดือนพวกเรานี้ร่วมกำหนดได้
อุ้ยจริงเหรอ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
ไม่เชื่อนะ หูจังอ่ะ
จะฟังต่อไหม
ฟัง
อ่ะพ่อภัยว่าไป
สามเปิดโอกาสมีส่วนร่วมกันเถิดหนอสมัครเป็นคอพอขอมาช่วยแก้ไข
เป็นช่องทางรับเรื่องของปัญหา
บริการของไฟฟ้า ทำให้ร้อนใจ
ใช่
เขาจะช่วยไก่เกลี่ยและช่วยเยียวยาแค่มีส่วนร่วมหมาหมาสบายใจสบายใจ
สร้างความร่วมมือร่วมงานกันความเจริญช่วยผลักดันชุมชนสดใส
สร้างงานสร้างอาชีพด้วยกองทุนพัฒนาไฟฟ้า
ช่วยกันหนุนให้ทั่วหน้าให้ทุกหนแห่งไป
ข้อสุดท้ายฉันรู้นะฉันก็เล่าเก่งถ้าเสริมสร้างตัวเองและชุมชนไง
ไม่ใช่ใครคือพวกเขาคอพรฟร่วมหารือเติมต่อและตัดสินใจ
มีอำนาจเดินโครงการเพื่อชุมชนตามประสงค์เพื่อทุกคนก็พัฒนาได้
ลูกหลานเราน้องพี่และแม่พ่อ
ความเจริญไม่หลังรอร่วมมือร่วมใจ
แหมดีจริงๆเลยนะพี่จ๋าน้องได้เปิดหูเปิดตาแล้วก็เปิดใจ
เอาอย่างนี้แหละนอนนับจากนี้น้องเคยเปิดหูเปิด ตาจะได้เข้าใจ
อุ้ยทางนั้นพี่ไผ่ต้องฟังน้องบ้างอย่ารอนแรมแรงล้างทิ้งน้องไปไหน
พี่จะไม่ไปไหนล่ะบอกน้องคนดีพี่จะไม่ไปไหนล่ะบอกน้องคนดี
แล้วพี่ไผ่กำปี่ไว้ทำไม
เอชาเอชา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 น้อยแม่
ยึดเลยไหมยึดเกยปีอ่ะ
กำอยู่นั่นแหละ